สวัสดีครับหลังจากที่สงครามยูเครนนี้เริ่มขึ้นประเทศในยุโรปก็เริ่มคิดมากขึ้นเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเองภัยคุกคามของยุโรปก็มีแต่รัสเซียเท่านั้นในตอนนี้เรื่องนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรัสเซียต้องมาเป็นภัยคุกคามกับยุโรปทำไมไม่อยู่ด้วยกันดีๆถ้าอยู่อย่างสันติก็จะมีความสงบมีความเจริญไปด้วยกันรัสเซียก็เป็นประเทศใหญ่นี้อยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องพยายามรุกรานยุโรปและก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นซึ่งมันก็ฟังขึ้นในแง่ของเหตุและก็ผลแต่ว่าการเมืองโลกมันเกินกว่าที่เราจะรู้ทั้งหมดได้นะครับ คำว่ายุทธศาสตร์มันเป็นนโยบายทางการเมืองของหลายประเทศรัสเซียก็เป็นเช่นนั้นนะครับแม้ว่าพื้นที่ของรัสเซียจะกว้างใหญ่แต่มันก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่านี้ซะเป็นส่วนมากความเจริญจริงๆอยู่แถวตะวันตกซึ่งมันก็น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับอัตราส่วนของรัสเซียนี่ทั้งประเทศรัสเซียจึงต้องการขยายไปทางตะวันตกให้มันมากขึ้นแต่ว่าปัญหาก็คือขยายไปไม่ได้เพราะว่าประเทศยุโรปตะวันตกค่อนข้างแข็งแกร่งในยุคก่อนนะครับสวีเดนก็เป็นอาณาจักรใหญ่โปแลนด์ก็ไม่ธรรมดาจักรวรรดิรัสเซียก็ไปไม่ได้มาได้แต่กรุงเคียฟซึ่งถือว่าเป็นญาติใกล้ชิดกันส่วนทางตอนใต้นะครับอันนี้ต้องเจอกับออตโตมันซึ่งรัสเซียนี้พ่ายแพ้ไม่สามารถลงมาได้ ความสำเร็จเดียวของรัสเซียก็คือสามารถชิงเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมาจากสวีเดนได้แต่ว่าต่อมาต้องเสียไครเมียให้กับออตโตมันยุทธศาสตร์ของรัสเซียไม่ประสบความสำเร็จมากนักในยุคของจักรวรรดิรัสเซียนะครับหมายถึงยุคที่รัสเซียมีกษัตริย์มีหนำซ้ำยังโดนฝรั่งเศสบุกกรุงมอสโกอีกแม้ว่าจะรอดมาได้แต่ก็ถือว่ารัสเซียไม่ปลอดภัยและก็ไม่มั่นคงจนมีการปฏิวัติรัสเซียกลายมาเป็นสังคมนิยมก็มาสานต่อยุทธศาสตร์นี้โดยการสร้างสหภาพโซเวียตนี้ขึ้นมานะครับมีรัสเซียเป็นศูนย์กลางและก็รวมประเทศรอบๆเข้าเป็นสหภาพพยายามรุกเข้าไปในยุโรปตะวันตกตามเจตนารมณ์เดิมนะครับ ช่วงนั้นโซเวียตก็รุกมาได้ไม่มากเพราะว่าเยอรมนีกำลังแข็งแกร่งในที่สุดก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองโซเวียตก็เข้ากับฝ่ายสัมพันธมิตรและก็ถือว่าชนะในสงครามโลกก็เป็นโอกาสของโซเวียตแล้วครับที่จะทำตามยุทธศาสตร์ก็คือขยายเข้าไปในยุโรปตะวันตกและก็ถือว่าโซเวียตมาได้ไกลขึ้นสามารถเข้าถึงเยอรมันตะวันออกได้พวกโปแลนด์สโลวาเกียเช็กโรมาเนียบัลแกเรียอันนี้ก็อยู่ใต้อาณัติของโซเวียตโซเวียตเริ่มน่ากลัวแล้วล่ะครับแน่นอนว่าเป้าหมายของโซเวียตคือฝรั่งเศสคู่แค้นโซเวียตกะเอาทั้งหมดของยุโรปนี่อยู่แล้วยุโรปที่เหลือก็เลยรวมตัวกันเป็นเนโต้และก็ดึงสหรัฐอเมริกากับแคนาดาเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยเพราะว่าลำพังประเทศในยุโรปอย่างเดียวนี้สู้ไม่ได้ ตอนนั้นสิ่งที่ทำให้โซเวียตชะงักก็คือสหรัฐอเมริกามีอาวุธร้ายแรงแล้วโซเวียตต้องหาและก็ได้มาจนได้เมื่อคานอำนาจกันได้แล้วต่างคนต่างเกรงกันใช้กำลังนี้ไม่ได้ก็เกิดสงครามเย็นนี้ขึ้นมานะครับโซเวียตวางแผนผิดในช่วงของสงครามเย็นไปแข่งด้านอวกาศกับสหรัฐอเมริกาซึ่งมันต้องใช้เงินนี้เยอะมากสุดท้ายโซเวียตไม่มีเงินมาบริหารสหภาพและโซเวียตก็ล่มสลายลงไปประเทศต่างๆก็ประกาศอิสรภาพแตกออกไป รัสเซียก็กลับไปอยู่คนเดียวนะครับแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะล่มลงไปแล้วแต่ว่าการปลดอาวุธไม่เกิดขึ้นเพราะรัสเซียไม่ได้พ่ายแพ้จากสงครามอาวุธจำนวนมากจากยุคโซเวียตก็ยังอยู่ในมือของรัสเซียนะครับมีหนำซ้ำรัสเซียเนี่ยก็ยังได้ครอบครองอาวุธร้ายแรงนี้ต่อไปสหรัฐอเมริกากลับมาปลดอาวุธร้ายแรงจากประเทศอดีตสหภาพโซเวียตอย่างเบลารุสยูเครนคาซัคสถานนะครับแล้วก็เอาไปคืนให้กับรัสเซียอีกสหรัฐอเมริกาคิดว่าจะควบคุมรัสเซียได้อันนี้เอาจริงๆแอดมินคิดว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นหวังให้รัสเซียมาคานอำนาจกับยุโรปการเมืองนี่มันซับซ้อนนะครับสหรัฐอเมริกาก็ไม่ไว้ใจอังกฤษนี่เท่าไหร่ฝรั่งเศสกับอังกฤษก็ไม่ได้แนบแน่นกันขนาดนั้นเนโต้ก็เป็นการรวมตัวกันแบบหลวมๆเอาไว้คานอำนาจกับรัสเซียอีกทีดูเหมือนสหรัฐอเมริกาจะควบคุมเกมได้นะครับ ยุโรปต้องรวมกลุ่มกันสร้างเป็นสหภาพยุโรปใช้เงินสกุลยูโรอันนี้ก็เพื่อต้านอิทธิพลของเงินดอลลาร์แอดมินแค่อยากบอกว่าการเมืองโลกมีหลายมุมถึงแม้ว่าเป็นพันธมิตรกันก็ไม่ได้แนบแน่นขนาดนั้นต่างคนต่างมีเหลี่ยมนะครับประเทศเนโต้ในยุโรปก็เหลี่ยมใส่สหรัฐอเมริกาก็คือไม่เพิ่มงบประมาณทางการทหารนี้เท่าไหร่ให้สหรัฐอเมริกานี่ดูแลมันจึงเป็นปัญหากับสหรัฐอเมริกาต้องเสียงบประมาณมาดูแลเนโต้แอดมินคิดว่าที่เนโต้ในยุโรปทำแบบนั้นคิดว่ารัสเซียเนี่ยไม่เป็นภัยละเลยแล้วก็ชะล่าใจยิ่งชูมานีช่วงหลังมาเข้าหารัสเซียนี่มากขึ้นก็คือผลประโยชน์จากพลังงานนะครับทำให้รัสเซียมีเงินทุนนี้มากขึ้นยิ่งช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาหลายประเทศก็วุ่นวายเพราะว่านโยบายของทรัมป์ก็คืออเมริกานี่ต้องมาก่อนนะครับหลายประเทศเข้าหารัสเซียนี่มากขึ้นแม้แต่สหรัฐอเมริกาก็เข้าหารัสเซียมากขึ้นนึกถึงแต่ผลประโยชน์สหรัฐอเมริกาทะเลาะกับพันธมิตรนี่มากขึ้นเอาจริงๆทรัมป์เนี่ยกะว่าจะถอนทหารกลับประเทศทั้งหมดทั้งเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปแต่ว่าทรัมป์ทำได้แค่ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานนะครับแม้ว่าจะถอนจริงๆเนี่ยในยุคของโจไบเดนแต่ว่าทรัมป์เป็นคนอนุมัติไว้ก่อนหน้าแล้วขัดไม่ได้นะครับต่อมารัสเซียบุกยูเครนอันนี้เอาจริงๆแอดมินก็ยังสงสัยในเรื่องนี้มันซับซ้อนนี่เหมือนกันนะครับมันยากแท้อย่างถึงว่าเป็นเกมของใคร รัสเซียบุกยูเครนเป็นยุทธศาสตร์ของรัสเซียเป็นเกมของรัสเซียนี่อยู่แล้วที่ต้องการทางออกสู่ทะเลนะครับไปบุกใครไม่ได้ก็บุกยูเครนนี่แหละครับพอรัสเซียบุกยูเครนประเทศเนโต้ต้องคิดจากที่เคยชะล่าใจเนี่ยต้องมาพิจารณาอีกครั้งว่าพร้อมป้องกันตัวเองจากรัสเซียนี่หรือเปล่าแรงจูงใจของรัสเซียก็คือยุทธศาสตร์ที่มีมาแต่โบราณแล้วนะครับนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรัสเซียต้องมาเป็นภัยคุกคามกับยุโรปไปตลอดกาลทำไมรัสเซียกับยุโรปจะอยู่ด้วยกันดีๆนี่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของรัสเซียนะครับ สงครามยูเครนในตอนนี้ในมุมมองของรัสเซียนี่เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จากสื่อของรัสเซียนะครับ ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา รัสเซียรายงานว่ายูเครนนี่เสียทหารไปเกือบ สองพัน นาย ยานพาหนะ หนึ่งร้อยสาม คัน คลังอาวุธ สิบ แห่ง อันนี้เฉพาะในเขตของโดเนตสนะครับ ยูเครนนี่เสียทหารไปมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รถหุ้มเกราะ สิบเจ็ด คัน รถยนต์ สี่สิบเจ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบห้า กระบอก เครื่องยิงจรวด สอง เครื่องคลังอาวุธ สิบ แห่งนะครับ ต่อมาในพื้นที่ของอาฟเยฟกา รัสเซียอ้างว่ายูเครนเนี่ยเสียทหารไป สองพันแปดร้อยหกสิบ นาย อันนี้ก็คือในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ รถถัง เจ็ด คัน ในนี้ก็จะมีเอปาล์ม สอง คัน ยานรบหุ้มเกราะ สามสิบสี่ คัน รถยนต์ สี่สิบเจ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบ กระบอก อันนี้รวมไฮมาร์สไปด้วย หนึ่ง ระบบนะครับ ต่อมาในพื้นที่ของคูเปียสยูเครนนี่เสียทหารไป ห้าร้อยสี่สิบ นาย รถถัง สอง คัน รถหุ้มเกราะ สี่ คัน รถยนต์ ยี่สิบ คัน ปืนใหญ่สนาม สิบแปด กระบอก เครื่องยิงจรวด หนึ่ง เครื่อง ต่อมาเป็นเขตของเคอร์ซอนนะครับ ยูเครนนี่เสียทหารไปมากกว่า สองร้อยเก้าสิบห้า นาย รถถัง สอง คัน รถยนต์ ยี่สิบสอง คัน ปืนใหญ่สนาม เก้า กระบอก แล้วก็ไฮมาร์สอีก สอง เครื่อง อันนี้ก็คือในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมา ในส่วนอื่นๆนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย รัสเซียสามารถจัดการเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ได้หนึ่งลำ ขีปนาวุธสตอมแชโดว์ ห้า ลูก ขีปนาวุธแพทริออต หนึ่ง ลูก โดรนของยูเครน เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ลำ จรวดนำวิถีแฮมเมอร์ เจ็ด ลูก ขีปนาวุธไฮมาร์ส สามสิบสาม ลูก รัสเซียสรุปตัวเลขตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ อันนี้แอดมินก็หาตัวเลขได้แล้ว หลายคนนี่อยากรู้ รัสเซียจัดการเครื่องบินของยูเครนไป ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยหกสิบเจ็ด ลำ โดรน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปด ลำนะครับ ระบบป้องกัน สี่ร้อยแปดสิบสอง ระบบ รถถัง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คัน อันนี้รวมรถหุ้มเกราะไปด้วยไม่ต้องแปลกใจ ต่อมานี่เป็นจรวดหลายลำกล้อง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ปืนใหญ่ แปดพันสามร้อยยี่สิบสอง กระบอก พาหนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คัน อันนี้ก็เป็นตัวเลขจากทางรัสเซียที่นานๆทีเนี่ยจะมีออกมานะครับ แต่ว่ารัสเซียก็ไม่ได้รวมยอดการสูญเสียของทหารยูเครน อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากรัสเซีย เห็นแอดมินรายงานแบบนี้ ไม่ใช่คิดว่าแอดมินนี่เชียร์รัสเซียนะครับ มันไม่ใช่ แค่เอาตัวเลขมาให้ดูเฉยๆนะครับ